จัดทำโดยนางสาวสุจิตรา เหมือนทอง รหัสนักศึกษา 64111562003 ชั้นปีที่ 1 สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เสนออาจารย์อังสุมาลิน ติดตระกูลชัย รายวิชา 1001803 การฝึกประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียนที่ 1 ข้อมูลสถานศึกษา ชื่อโรงเรียนอนุบาลทับทันอุดมพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุทัยธานีเขต 1 ที่ตั้ง 384 หมู่ 1 ถนน 3221 ตำบลทับทัน อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี รหัสไปรษณีย์ 61120 เบอร์โทรติดต่อ 056591209 ค่ะ ประวัติของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลทับทันอุดมพิทยา เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลวัดทับทัน เริ่มเปิดทำการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2466 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยมีนายโพวิสานิชเป็นครูใหญ่ ต่อมาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2507 ได้รวมโรงเรียนประชาบาลวัดทับทันกับโรงเรียนทับทันประถมปลายของกรมสามัญศึกษาเข้าด้วยกัน แล้วตั้งชื่อใหม่ว่า โรงเรียนวัดทับทันอุดมพิทยา โดยมีนายธรรมศักดิ์ ภักดีไทย นายสำราญ เอี่ยมสะอาด เป็นครูใหญ่ตามลำดับ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนอนุบาลทับทันอุดมพิทยา จนถึงปัจจุบัน โดยมีนายสมพงษ์ เกตกำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับทันคนปัจจุบัน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลทับทันอุดมพิทยา พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะชีวิต นำความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 พันธกิจของโรงเรียน 1. ปลูกฝังคุณธรรม มีจริยธรรม ปลูกจิตสำนึกในความเป็นไทย ความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีความรู้ดีต่อตนเองและผู้อื่น 2. พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา และเปิดโอกาสทางการศึกษาให้ทั่วถึงอย่างมีคุณภาพ โดยเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถตามมาตรฐานการศึกษา และมีคุณภาพสู่ระดับสากล 3. พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและคุณลักษณะ 3R และมีความสามารถในการใช้ภาษาในการสื่อสาร 4. ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นผู้นำทางวิชาการอย่างเต็มศักยภาพ 5. ส่งเสริมการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โปร่งใส และมีประสิทธิภาพด้วยระบบคุณภาพ 6. โรงเรียนสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ยุทธศาสตร์ของโรงเรียน 1. พัฒนาคุณภาพการศึกษาและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ ตามหลักสูตรการส่งเสริมความสามารถด้านเทคโนโลยี เพื่อเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ 2. ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความเป็นไทย จงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนให้เป็นผู้นำทางวิชาการ ให้เป็นครูเก่ง ครูดี ครูที่มีจิตวิญญาณความเป็นครู อัตลักษณ์ของโรงเรียน 1. ระดับปฐมวัย มีมารยาทดี 2. ระดับประถมศึกษา มีการเล่นกิจกรรมดนตรีและกีฬาว่ายน้ำ มุมต่างๆในห้องเรียนก็จะมีมุมสื่อการเรียนรู้ แล้วก็จะมีมุมเกมการศึกษา และเครื่องเล่นสัมผัส ต่อไปก็จะเป็นมุมหนังสือค่ะ ภาพต่อไปก็จะเป็นมุมบทบาทสมมุติ และภาพสุดท้ายคือมุมบล็อกค่ะ ภาพกิจกรรมภายในห้องเรียน จะประกอบไปด้วยกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมวาดรูประบายสี กิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมผู้นำผู้ตาม กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ และกิจกรรมเกมการศึกษา ต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมภายในโรงเรียนค่ะ ภาพที่ 1 จะเป็นภาพกิจกรรมหน้าเสาธง ภาพที่ 2 จะเป็นภาพกิจกรรมวันคริสต์มาส ต่อไปก็จะเป็นภาพกิจกรรมลูกเสือน้อยค่ะ ภาพกิจกรรมนักดับเพลิงตัวจิ๋ว ภาพกิจกรรมวัดการวัดอุณหภูมิ ภาพกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง และภาพกิจกรรมว่ายน้ำ ภาพกิจกรรมตลาดหนูน้อย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ